สวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายที่เข้ามาดูกันด้วยครับผมวันนี้เอาเกม Roblox กับ map Toilet Tower Defense กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เขาได้อัปเดตแล้วนะ ในตอนนี้อัปเดตมาใหม่ๆสดๆเลยนะครับผม มีตัวละครใหม่และ Toilet ใหม่มาเพิ่มเข้ามาผมนี่เลย episode เอ้ย episode อะไร episode ที่ 72ครับผม เพิ่ม Astro Upgraded Titan Cameraman มานะ เราสามารถเจอเขาได้ใน wave ที่ 140 ของ Endless Mode นะครับผม โคตรไกล ก็มีตัวอะไรเนี่ย หมวก Toilet 4.0 มาจากไหนไม่รู้ผมเป็นตัวละครใหม่อีกตัวหนึ่งนะ ประมาณนี้เลยสิ่งที่เพิ่มมาที่เหลือก็ปรำปราผมไม่มีอะไรเปลี่ยนเท่าไหร่นะ ที่เราไม่ค่อยจะสำคัญนะผมก็ประมาณเลยที่เพิ่มเข้ามาก็คือตัวละครใหม่ อัปเกรด Astro Toilet นะผมเป็น Titan Camera นะร่างสวมแขนของ Astro นะผมเอามาใส่จาก EP ล่าสุดเลย แล้วก็มีมอนใหม่เป็น Astro Toilet นะผมที่เพิ่มเข้ามานะ แล้วก็เจ้า Astro เราได้มาแล้วครับผม Astro Toilet นะตอนนี้มีอยู่แล้ว10,000กว่าคนนะครับผม damage 57,000นะ damage ก็เอาเรื่องครับผมแต่เขามี slow ด้วย แล้วก็มีระเบิดด้วยนะผมเดี๋ยวเราไปใช้กันนะไปเลยครับผม โอเคครับผมตังเราก็พอที่จะวาง Astro Toilet ละเราจะเริ่มวางเขากันนะครับผม Astro Toilet ที่เวล1วางเลยนะฮะเอาไว้ประมาณแถวนี้ครับผมโมเดลสวยนะ เริ่มต้นมามี2วงเลยผมนี่คือเวล1ของเขานะโมเดลเท่ดีนะตัวนี้มาแล้วผมวางแล้วเวล1มาดูการโจมตีของเขากันนะผมที่เวล1โจมตียังไงนะศัตรูวิ่งมา
หายตัว
ทำอะไรอ่ะเหมือนจะปล่อยก้อนพลังจากตรงแขนมาครับผมก็ damage เวล1เริ่มต้นที่750นะผมรัศมี30 cooldown 0.25 วิแล้วก็ยังไม่มี slow ผม slow 0%นะที่เวล1ยิงแสงตรงกลางด้วยครับผม วงไม่ได้กว้างมากที่เริ่มต้น พอใช้ได้ครับผมปิดหลับแล้วซะด้วยไอ้ศัตรูหลุดไหมเนี่ย มาเคลียร์ก่อนนะพี่ spider มาช่วยก่อนนิดนึงครับผม ขั้นต่อไป3,500ครับผมมาแล้วขั้น2 damage เป็น1,400ผมรัศมี40 cooldown 0.2 วิ slow ก็ยังไม่มีครับผมวงก็ยังเพิ่มแค่วงนะส่วนกิจโจมตีไม่เปลี่ยนนะผมเพิ่มจากแปลกด้านหลังมา ก็วงก็เริ่มกว้างแล้วเริ่มใช้ได้นะผมวงกับคอม map แล้วอัพขั้นต่อไป 4,500ผมอัพไปเลยแล้วกันเวล3เลยครับผม ตอนนี้ damage อยู่ที่ 2,500 นะผมรัศมี 45 cooldown 0.2 0.2 เหมือนเดิมครับผม slow ก็ยังไม่มีนะการโจมตีมันจะเพิ่มมาอีกขั้นหนึ่งครับผมเหมือนจะปล่อยแสงเสื้อจากตานะนี่ผมปล่อยแสงเสื้อจากตาใส่ศัตรูนัวแต่ยังวงยังไม่เพิ่มนะมีแค่การโจมตีที่เพิ่มเข้ามานะผมเฮ้ยเหมือนจะมีระเบิดข้างล่างด้วยผมระเบิด14นะที่เวล3ไม่รู้ว่าเพิ่มมาตอนไหนเนี่ยถ้ามาผมอัพขั้นต่อไปเลย 7,500 บาทเวล4แล้วผม damage อยู่ที่ 5,300รัศมี50 cooldown ถึง2วิวงเริ่มโอ้โหวงโคตรกว้างเลยผมตอนนี้เกือบครอบ map แล้วอะกว้างมาก slow ยังไม่มีนะยัง 0% เหมือนเดิมระเบิดก็15นะผมรัศมีระเบิดติดหลับอีกแล้ว Spider ช่วยกันเคลียร์หน่อยครับ ขั้นต่อไป 10,000นะผมอัพไป10,000แล้วผมการโจมตีเปลี่ยนนะจากก้อนมือพลังกลายเป็นปล่อยเป็นแสงนะผม จากมือแทน damage กลายเป็น 7,800นะผมแล้วจะมี55 cooldown 0.2 วิ slow ก็ยังไม่มีผมขั้นต่อไปถึงจะมีระเบิดเป็น10นะผม นี่ปล่อยแสงเซอร์ออกมาอีกแล้วจากแขนนะผมจากไกลจากปล่อยเป็นก้อนเมื่อกี้ปล่อยเป็นอันนั้นแทน max แล้วผมตอนนี้เวล6 damage อยู่ที่10,000กว่าผมแล้วจะมี65 cooldown 0.2 เอ้ย 0.2% 2วิดีเปอร์เซ็นต์เลย ก็มี slow ครับผม slow ที่50%นะ ก็เอาเรื่องผมมี slow ด้วย แล้ววงก็กว้างมากแล้วจะมีระเบิด20นะผมระเบิด20ประมาณนี้เลย อัพ max แล้วรีวิวแบบโคตรเร็วแรปด้วย เป็นตัวละครที่น่าจะใช้ครับผมคิดว่าน่าจะผ่าน Nightmare คนเดียวได้นะ จากที่ดูแล้วผมเล่นระดับ Nightmare นะผม น่าจะผ่านได้ชิวๆคนเดียวแต่ต้องต้นเกมต้องมีตัวมาแบกหน่อยนะผม เดี๋ยวก็มาลุ้นกันนะผมเขาจะผ่านได้เปล่านะหมด Nightmare 4,500ราคาอัพก็กลางๆ ผมไม่ได้แพงอะไรมาก นี่ควงแขนซะด้วยอย่างเฟี้ยวโจมตีเท่ดีผมเขาออกแบบโมเดลที่ดีนะ ตัวละครนี้ ถึงพลังเขายังไม่ได้ใช้ในเมชั่นนะผมแต่เกมเขาทำออกมาก่อนแล้วนะโจมตีก็อาจจะประมาณนี้ก็ได้นะผม ไม่รู้ว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงมานะ ก็มารอดูกันนะผมเขาจะผ่าน Nightmare หรือเปล่า ไปดูกันนะครับผมครับผมตอนนี้ก็ wave ที่ 48 แล้ว ผมวางไปแล้วทั้งหมด 5 ตัวนะผมแบบอัพ max ทุกตัวแล้วนะ5ตัวละครนี้นี่ครับผม max หมดแล้ว เขาก็ผ่านได้ชิวๆเลยนะ ต้นเกมต้องมีตัวมาช่วยหน่อยครับผม ราคาวางแพงหน่อย ตัวหลังเกมนะผม แต่ถ้ามีตัววางต้นเกมดีๆก็พาไอเขาพาผ่าน Nightmare ได้แน่ครับผม Astro Toilet Cameraman ใส่แขนมาครับผมอย่างเฟี้ยวเลย พลังไม่โชว์แต่เกมใส่มาก่อนแล้วครับผมเจอที่50แล้วผ่านชิวผมเหมือนเขาจะมี3วงด้วยนะ วงที่3นะผม น่าจะเป็นวงระเบิด แล้วก็วงแสงเลเซอร์ แล้วก็วง slow ครับผม ตัวนี้ไม่มี AOE นะผม แต่เป็นระเบิดแทนนะ เป็นระเบิด splash ตุบตีโดนแบบนิดนึงไอตีโดนรอบข้างนะผม wave ที่50แล้วมาดูกันบอสจะตายเร็วแค่ไหน <laughs> ผ่านไปแล้วผมมาดูกันว่ามันจะตายเร็วแค่ไหนเท่านั้นเองนะผม เดี๋ยววางอีกตัวหนึ่งตรงนี้นะ อัพไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอาไม่ max ขาดอีกนิดนึง ขายเซนต้าเอาปิดหลับพอดีผมขายไม่ทัน บอสมาแล้วผมใจแอนเหมือนเดิมนะ เลือด2.5 ล้านขายนี้อัพ max โอเคเคลียร์ไหวชิวครับผม มี slow ด้วยอ่ะ นี่ลุมสุกบอส เลือดไหลเร็วมากผมเหมือนเดิม พอๆกับ spider เลย ขายตัวหนึ่งทิ้งด้วย ให้มันเหลือ5ตัว เดี๋ยวเลข6มันไม่ค่อยดี เรียบร้อยครับผมผ่านแล้ว Nightmare ใช้เวลา16 นาทีนะผมไม่นานมาก โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาไป trade อะไรบ้างครับผมไททันเพิ่งมาใหม่นี้เพิ่งมาไม่นานเลยไปดูกันเอาไป trade อะไรบ้างผมตอนนี้ โอเคผมมาถึงหน้า trade แล้วมาดูกันเอาไป trade อะไรได้บ้างไททันเอสโตรตัวนี้เอสโตร Toilet ในร้านค้าขายเท่าไหร่โอ้ตรงนี้เซิร์ฟนี้ขาย12,000 gem เลยนะครับผมโอเคมีคนมา trade แล้วคนแรก กดไปเอาอะไรมา trade ครับ14 year 14 ปี อุ้ย10,000 gem ฮะไททัน TP 2ตัว จริงไหมเนี่ย10,000 gem กับ2ตัวนี้จริงดิถ้าเอา trade จริงนี่คุ้มจัดเลยนะอ๋อ no no เขาไม่ trade นะครับผมถ้าพกกด trade คงจะเบอร์ไปเนาะ10,000 gem ผมว่าตัวนี้ไม่ราคาไม่ถึง10,000 gem หรอกมั้งน่าจะแพงเกินนะผม เขามา trade กับอะไรอะฟลอร์คุณต้องการแลกกับอะไรครับ โหลพี่ชาย โอเคผมเหมือนเขาจะไม่ตอบนะ ใช่ไหมเนี่ย ตอบไหมเนี่ยพี่ ถ้าเขากดเทรดจริงคุ้มมากเลยนะ10,000 gem กับไออัปเกรดไททัน godly สองตัว เอาไงพี่ โอเค เหมือนเขาจะไม่ตอบปิดไป หาคนต่อไปครับผม Trading Titan เอาหูกดพิมพ์สองอันต่อเนื่องกดผิดนะครับผม มีใครเทรดมาไหม ต้องพิมพ์มันเดียว ตลาดนี้ขาย12,000 gem นะ ขายโคตรแพงครับผม ผมว่าราคาตอนนี้ประมาณ6,000 7,000 gem พอแล้วมั้ง หรือ4,500เพราะว่าผมซื้อมา3,000นะครับผม3,500 gem ไปขาย4,500ก็กำไรผมแล้ว พอท่านซิกมามาเทรดนะคนนี้ แล้วมีอะไรอีกไหม ไม่มีนะครับผม ผมว่าตอนนี้ตัวเขาแรงกว่าซิกมาตอนเนี้ย ตอนที่มึงอัปเดตตอนนี้ครับผม กดไปหาคนต่อไปครับผม น่าจะหาไม่ยากนะช่วงเริ่มต้นหาคนเทรดง่ายมากครับผมตัวละครเพิ่งมาใหม่ลูกค้าเยอะจริง ๆ ตัวนี้ เดี๋ยวก็มีครับผมรอคนเทรดคนต่อไป มายังถ้ายังมาจะเปลี่ยนเซิร์ฟนะครับผม คนต่อไปมาแล้วครับผมเอาอะไรมาเทรดครับ เขาเอาอะไรวะ มีไหมหรือไม่มีผมจะได้ปิดอะมาแล้วผมฮะเอาเชฟเหรอจริงดิเอาเชฟมาเทรดเอาเชฟมาเทรดจริงคุ้มเราแน่นอนนะผมการันตี100%เอาเขาทำหน้านิ่งกันแล้ว ดูท่าเขาคงจะรู้ว่ามันไม่คุ้มนะผมเอามาเทรดกับตัวนี้ เอาไงพี่จะเอาไหมไม่เอานะเขาแซนต้าโอเคมาถึงเวลาอวดตัวแข่งกันละหรือจะอวดไปทำไมไหมเนี่ยอวดตัวแข่งกันเนี่ยละงง โอเคผมตอนนี้ผมเปลี่ยนเซิร์ฟมาเซิร์ฟอื่นนะเซิร์ฟนี้เขาขาย5,000 gem เองนะครับผมเซิร์ฟมันขายต้องหมื่นเนี่ยขายซะแพงเลย มาแล้วคนเทรดจากเซิร์ฟใหม่ อะไรมาเทรดครับไฮยาเปอร์โอเคโคโลตัวแล้วครับผมเจอคนเทรดคนต่อไปนะผมเอาจริงมีหลายคนกดเทรดมาแล้วนะผมก็ข้ามมาหลายคนมากเพราะคนกดเทรดเยอะมากครับผมตัวนี้สไปเดอร์ทีวีเหรอจริงไหมเนี่ยอ๋อเขาไม่ได้มาแลกตัวนี้ครับผมมาแลกตัวอื่น ปิดดิวไปเราคนต่อไปโอเคผมตั้งเขาเดี๋ยวตั้งเขาขายก่อนนะผมเผื่อขายออก ผมซื้อมา3,500ขายไป4,500แล้วกันนะผม ดูกันว่าจะมีใครซื้อไหมราคาประมาณนี้ผมว่านะช่วงตลาดตอนเนี้ย5,000 4,500ผมเห็นถูกสุดก็ประมาณ3,000 gem นะแต่ผมซื้อมา3,500ผมขาย4,500ไงก็กำไรพันกว่านะคุ้มอยู่แล้ว เดี๋ยวเรามาเทรดดูก่อนนะผมถ้ายังขายไม่ได้ก็เทรดต่อไปเรื่อยจนกว่าจะขายได้นะผม มาแล้วคนต่อไป เอาอะไรมาเทรดครับคุณพี่โคเบอร์โอ้คนละตัวอีกแล้วคนต่อไปมาแล้วผมคนนี้ เอา gem มา900 gem อุ้ย อัปเกรด godly ลายเซนกีเลเซอร์ โอเคแลสองตัว godly มีลายเซน3,500 gem อันไหนจะแพงกว่ากัน แต่ถ้าตอนนี้ตัวเราแพงกว่าครับผม ถ้าปัจจุบันตอนเนี้ย หลังอัปเดตมาตัวเรามีค่ากว่านะ ดีลนี้ก็ยังไม่คุ้มครับผมในตอนนี้ ถ้าผมขายออก 4,500 gem น่าจะคุ้มกว่า เราเน้น gem นะครับผม อันนี้เกือบคุ้มแล้วเกือบคุ้มแหละ นี่เอาอะไรมาเทรดอ่ะ อ่าฮะ Legendary ตัวเก่าเหรอ Legendary จากฮาโลวีนนะผมไม่น่าแรงเท่าไหร่แล้วตอนนี้ หาคนต่อไปมาแล้วเร็วจัดนะผมหาคนเทรดง่ายมากตัวนี้ โอเค ไม่เท่าไหร่อันนี้เปลี่ยนไป คุณนี่เอาอะไรมาเทรดครับ 4,500 gem โอเค ผมขายได้ทำไมไม่ซื้อในร้านค้าผมไปเลยอะ เนี่ยผมเทรดแล้ว 4,500 gem โอเคครับพี่ กูดกูดดีแล้วผม เนี่ย ขายคนนี้แหละผม 4,500 คุ้มแล้ว เอาไหม ฮะเขาจะเหลี่ยมผมแล้วผมดู 450 gem เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว 4,000ครับ 4,000พี่อย่าเหลี่ยม ผมเห็นนะ เดี๋ยวกูเลยดีน่าน่าน่าเขาจะเหลี่ยมเราจริงครับผม 450 gem ไม่เนียนไม่เนียน <laughs> ผมเกือบโดนเหลี่ยมครับผม เกือบไปแล้วจะมาเหลี่ยมคนนี้อะไรมาเทรดธรรมดาครับผมซิกมายังไม่มีราคาไอราคาเท่าเราอะตอนนี้ เราแพงกว่าครับผม เราแพงกว่าวอลลี่ตัวกระต่ายด้วย คนนี้เอาอะไรมาเทรดครับ คุณโฮลี07เหมือนจะไม่เทรดนะคนนี้ เอออ๋อเฮ้ยผมขายไปแล้วครับผม 4,500 gem ขายออกแล้ว เอาว่าจบเท่านี้ครับผม เทรดกับไปแลก gem ตอนนี้ผมว่าขายคุ้มกว่านะเอาเป็นว่าทั้งหมดนั่นคือสิ่งที่เราเทรดได้ตอนนี้ครับผม สิ่งที่เกือบคุ้มก็มีเยอะแต่ผมว่าขาย 4,500 คุ้มผมแล้วแหละ เอา gem ดีกว่าผมคนนี้มาทำไมนี่ โอเคผมดูปิดเทรดก่อน ก็ประมาณนี้ครับผมไททันที่เพิ่มเข้ามาใหม่ตัวละครใหม่ตอนนี้ครับผม ไททันเอสตัวทอเลก็ได้ประมาณนี้เลยเจอกันใหม่คลิปหน้าผมไปละ